จ๊ะเอ๋พิทบูใส่รองเท้าเหรอหนู
น่ารักปะ
ใส่รองเท้าหนูน่ารักจังเลยใส่รองเท้าเนี่ยสี่ขาด้วย มันต้องปล่อยเดินดิหน้าตาจะเป็นยังไงวะ
น้องบูธ เออเดินน้องบูธกัน
โอ้ย
โอ้ยเดินน้องบูธทำไมน่ารักจังเลยลูก
มานี่บู พิทบูมานี่
เบบี โอ้ยทำไมหนูเดินน้องบูธน่ารักจังเลยลูก
ดู ตอแตะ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  ตอแตะตอแตะ
ทำไมหนูเดินน้องบูธน่ารักจัง
ดูเหมือนม้า
เบบีเอามาลูก
มันเดินเหมือน มันเดินเหมือนม้ามากเลยกบกับกบกับมานี่
นี่
มานี่ มานี่มา เดินเหมือนม้าเลยตบ เดินเหมือนม้าเลยอ่ะ น่ารักว่ะ ดูถ้ามาเดินมันเหมือนม้าย่องอ่ะจังหวะม้าย่องอ่ะ มาโดดลงมาดูมา
มานี่มา มานี่
เสียงดังเสียงดังตุบตับตุบตับตับ
น้องบูธหนูน่ารักมากเลยลูก
เสียงดังตุบตับตุบตับตับโอ้ยนั่นเริ่มตะกุยแล้ว
เอาไปแล้วเอาไป น้องบูธหลุด
มานี่เร็ว โอ้โหหลุด
หลุดแล้วค่ะข้างหนึ่งมา
มานี่โบมา
มา มานี่
มาจังหวะมาย่องจังหวะมาย่องมานี่มาจังหวะมาย่อง
มานี่
มานี่เร็ว จังหวะมาย่อง ตับเสียงมาย่องมานี่มามาย่อง โอ้ย โอ้ยโดดสูงเว้ย
พาน้องบูธพาน้องบูธพาน้องบูธถอย
จังหวะมาย่อง โอ้โหจังหวะมาย่อง
พาน้องบูธถอย พาน้องบูธมานี่
จังหวะมาย่อง
พาน้องบูธมานี่
โอ้ยโดดสูงเว้ยจังหวะมาย่อง
พาน้องบูธมาโอ้ยน้องบูธหลุดอีกแล้วลูก
หลุ ดแล้วหลุดแล้ว ไม่ได้เรื่องแล้วบูทเนี่ยใส่ได้ไม่นานหรอก เอาอีบีไม่อยู่หรอก เอาหมาพิทบูตัวนี้ไม่อยู่หรอกรองเท้าบูทเนี่ย นะครับ ตั้งใจมาก ตั้งใจมาก ตั้งใจมาก
หลุดไหมเนี่ย
ตั้งใจมากเลยอ่ะ เรียบร้อยเสร็จมันเสร็จมันถ้ามันเอาไปได้โอ้โหพังพัง ถ้ามันเอาไปได้แล้วเสร็จมัน มันเอาไปได้แล้วเสร็จมัน
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนหลุดมือแล้ว
ปล่อยมันไป
น้องบูธหลุดหมดแล้วลูก
ไม่ได้เรื่องละ
น้องบูธหลุดหมดแล้ว
บูมานี่มา มาขึ้นมาบูมา บูมาเนี่ย
ไปใส่น้องบูธกันก่อนไป
ไม่ต้องใส่ละเอาไม่อยู่ละ มันจะเอาบอลมัน มันก็บ้ามันโอ้ยเสียงโคมครับโอ้ยนี่คือเสียงออฟซีน <laughs> มันเล่นเป็นบ้าเป็นบอเป็นอะไรไปเลยเนี่ยเสียงมันแบบ
เอาน้องบูธมาลูก เบบี ใส่น้องบูธด้วยสิ
บูมานี่มา นี่เร็ว มานี่มา
มาน้องบูธกันเนี่ยมา เอาน้องบูธหลุดอีกแล้วน่ะ มาออกมา ดูน้องบูธสิ
พอแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อย พอแล้วค้างไว้ ค้างไว้